สวัสดีค่ะ หมูออมสินนะคะ วันนี้ขอเสนอนิทานอีสปเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับพงหนาม นายพรานคนหนึ่งกำลังไล่ล่าสุนัขจิ้งจอกอยู่ในป่าลึก เจ้าสุนัขจิ้งจอกวิ่งหนีนายพรานจนกระทั่งเกือบจะไม่พ้นอยู่แล้ว แต่ก็ได้พุ่มไม้ทึบอยู่กลางป่าที่ช่วยให้มันได้กระโดดเข้าไปหลบนายพรานจนพ้นได้ อ้อยอ้อยเจ็บเหลือเกิน เจ้าสุนัขจิ้งจอกร้องด้วยความเจ็บปวด เพราะพุ่มไม้ที่มันเข้าไปหลบภัยนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นหนามที่แหลมคมทั้งสิ้น หยุดร้องครวญครางสักทีเถอะ เจ้าสุนัขจิ้งจอก อย่างน้อยเจ้าก็เป็นแค่แผลเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งยังดีกว่าถูกนายพรานเอาชีวิต พุ่มไม้บอกเจ้าสุนัขจิ้งจอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ควรโอดครวญกับปัญหาเล็กๆน้อยๆ